แต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ยอมให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้ว
ต้ม
ปกติมันญี่ปุ่นนี่เขาเผานะเขาไม่ได้ต้มนะ
ต้ม ค่ะส่วนมากเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็จะเผานั่นแหละแต่ว่ามันไม่เร็วเท่าต้มก็เลยต้มซะเลย <laughs> ตอนหลังเนี่ย
อีกหนึ่งครั้งนะคะ I want to invite you to travel together.
อ่านคำเตือน
8กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ระหว่าง 1.980% ถึง 6.345% ต่อปี
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
พลังช่วยเหลือกันทุกอย่างเป็นไปได้ GSC
นายบุญศักดิ์บอกว่ายืนยันค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่ได้ดูว่าการเมืองทำให้มีประเด็นนี้เกิดขึ้น
ขอบคุณนะครับพักแป๊บครับคุณผู้ฟังครับ
หลายเขาเรียกว่า
ผมก็เอะใจบางทีบอกว่าคุยกับช่างแล้วว่า
ที่นักดนตรีในคณะละครเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงเพ็ญเพ็งกุลได้แต่งขึ้นไว้สำหรับบรรเลงประกอบการแสดงละครเรื่องอีเหนานั่นเองค่ะวันนี้เราจะฟังเพลงนี้กันนะคะจากเสียงร้องของครูแจ้งคล้ายสีทองและครูดวงเนตรดุริยพันธ์ในเพลง
ว่า มาหาคุณอนุมา
ได้ค่ะแต่พูดถามหน่อยตกลงป้ามณฑทิพย์ แจ้งเรื่องไปยังทอฟฟี่ฟองดูยังคะ
ให้เธอกลับมา ให้เราพบกันอีกครั้งเพราะใจ ฉันยังไม่เคยลืม กลิ่นไอฝนโชยมาพัดพาให้ใจฉันพาคิดถึงเธอ ในวันนั้นที่เรารักกันโดยลมที่พัด
ที่นันติ พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี
ทุกคนแล้ว oh baby ถ้าหากจะขอพูดคำในใจ ให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby
You got me crazy.
กอดน้อง อายสิกอดแน่นแน่น อ้อมแขนสองข้างโอบเรือนร่างนาง
อยู่ผิด คิดหนักจะพาแปรปรวน เคยก่อกรรมดี
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุใน2 ปีแรกคุณก็รับ
ท้องถิ่นมาลงขันกัน นะครับ อยู่3เจ้ามีรถทั้งหมด10 คันอย่างเงี้ย มันก็จะถูกบริหารในภาพรวมของทั้งอำเภอ
นี่ก็คือสิ่งที่ยังเป็นประเด็นคาใจในส่วนของผู้เสียหาย
เหตุการณ์รักนั้นมันเศร้า เปล่าเปลี่ยวและเหงา วิญญาณ ชีวิตที่ใจหวางเพราะความรักแรมรา เราไม่มีน้ำตา
ในยุคที่คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการทักท้วงเกี่ยวกับเรื่องของหลายๆมาตรา
คลาย ความเครียดแค้นชิงชังที่มีต่อคนทั้งสองดูเหือดหาย
ซึ่งนายทรัมป์เนี่ยเวลาทำอะไรทำแรงมากนะฮะนี่ก็คงต้องดูว่าเขาจะทำอะไรเราก็ทำด้วยแล้วเราก็ทำมันด้วย
ก็จะฝืนไม่ร้องขอโชคชะตา
ไหลบ้าง สะสมเสบียงเคียงข้างช่วยกันยังไม่ค้างคา ให้แล้วใจหมดทุกข์สุขเข้ามาประสานเทเวศร้องผ่านมาบอกตะวันทั้ง
อะไรขนาดนั้นจงระวังไว้ให้ดีเป็นอย่างนี้ไม่นานอาจมีอาการเบี่ยงเบนเลอะเลือนเป็นคนฟันเฟือน
รูปตัวเองเนี่ยเซลฟี่กับช่องทางการฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคน
ใช้วิธีนะ
也要苦苦缠绵，为什么放不下真心？
ในใจนิรันดร์
2ติดหนัก อีกแล้วค่ะนะฮะโอ้โหติดยาวเลยครับพระราม2เนี่ยแนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยนะพระราม2ช่วงแถวมหาชัยแล้วก็ล่าสุดช่วงหลัง4 โมงเย็นเนี่ยก็ได้คุยกับทาง
พูดในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างธรรมะกับวินัย
ที่กิจ ทิพย์สอนหนังสือชะเราะห์ ซึ่งเป็นอะไรเป็นคำพูด
คณะวิทยาศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค สถาบัน
เฝ้ารอสัมพันธ์ดังก่อน หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธออยากนอนร่ำครวญให้หวนอาวรณ์หัวใจคอยอ้อนอิงเธอ
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับ มีความคืบหน้าของงานกาชาดมาฝากคุณผู้ฟังกัน
เข้าใจง่ายกับเจกรัตนตั้งตระกูล
ชนทิชาอัศวานิชวราพรสมพงษ์
และกิติกรทิพย์มนเทียนทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 ถึง 9 โมง
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเบา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
แม่พวงมาลัยจะเออเอยมันสะใจ
ไม่นาน กลับมาเถอะเธอคนดี
ก็ ที่เขาจะพร้อมที่เข้าใจเรา
โดย East Entertainment อาจจะมาแอฟอวยอันได้บอก โดดีดงลาดีโดดีดงสมุนไพรถึงจงละมงลงมงลงเต้นโดดีดงละมาเร็วหน้ามน มงมงลงสดสดอย่างนี้อันนี้ต้องแม่นานๆอยากมีติดบ้านต้องอวยอันอวยอันสมุนไพรไทยเด้อบ่แม่นฝรั่ง
That is the big hippo. Its mouth so wide. In the pool that is hippo. Hippo, hippo, hippo ตัวใหญ่ๆ ปากกว้างอุ้ยอ้ายเล่นน้ำกันเลย
เขากระโดดนะ
สาธุ
ใหม่ลามิน่าดิจิทัลเซรามิกโอนิกซ์อัญมณีฟิล์มเซรามิกเกรด masterpiece แรงบันดาลใจ
ผลิตโดยบริษัท AMB Laboratory อำนวยเภสัชจำกัดประเทศไทยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภิกษุทุกท่านตั้งแต่คุณแม่เหรียญแม่อุไรและอุบาสกอุบาสิกาช่วยกัน
จาก Bangkok
ชั้นสอง